สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ พลังงานความรักของคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ จะอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ นกเปิดไพ่พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ ชาวธาตุลมในช่วงนี้นะคะ พลังงานคนโสด คือตัวคุณน่ะ มีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ อ่า มีพลังงานของความรักครั้งใหม่คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ในกรณีที่คุณโสดสนิทคุณไม่มีคนเก่านะคะ นกขอพูด อ่านไพ่ตรงนี้ก่อนนะ ในกรณีที่คุณเคยเสียใจผิดหวังกับความรักมานะคะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลใจเหลือเกินกับการที่จะมีความรักครั้งใหม่เนี่ย คุณจะเจอคนจริงจังเข้ามานะคะ คนที่เขารักคุณแบบชัดเจนนะคะนะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ แน่นอนว่าพลังงานของคนคนนี้จะทำให้ความรู้สึกที่คุณมีกับความรักอะเปลี่ยนไป ก็หมายถึงว่า คุณจะอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชาวธาตุลม เพราะว่าความรักที่จะเข้ามาเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึก รู้สึกดี รู้สึกว่า เออ คือเขาเห็นคุณค่าในตัวเรามากๆ แล้วก็เขาให้คุณค่ากับความรักครั้งนี้มากๆเช่นกันนะคะ คุณจะเป็นที่รักนะนะคะ คนคนนี้เขาจะชัดเจนกับคุณมากๆ มีพลังงานของชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมานะคะ แล้วในอีกกรณีหนึ่งนะ คนที่ คนที่มีคนเก่าๆ อาจจะมีคนเก่าหวนคืนได้นะคะ เนาะ คือในกรณีที่กลับมายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่ แล้วก็เขาชัดเจนกับคุณน่ะ นกมองว่าได้ไปต่อนะ แต่ในกรณีที่เขากลับมาเราไม่ชัดเจนเนี่ย ชาวธาตุลมมีโอกาสที่คุณจะแบบเลือกที่จะไม่ไปต่อนะคะ เลือกที่จะ move on แล้วก็ให้โอกาสตัวเองได้เจอกับความรักครั้งใหม่ น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะคะ ก็ลองดูว่าคุณอยู่ในกรณีไหนนะคะ มีทั้งคนเก่ากลับมา มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ แต่บางคู่บางคนก็ ถ้าเขาไม่ชัดเจนนกมองว่าคุณปิดกั้นเลยแหละ คุณไม่เอาอะ คือคุณไม่อยากที่จะปวดหัวแล้วนะคะ คุณไม่อยากที่จะกลับไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนเดิมอะค่ะนะ ถ้าคุณเจอกับความรักที่มันไม่โอเคก่อนหน้านี้แล้วก็จบกันไป ถ้ากลับมายังเป็นเหมือนเดิมอะ นกมองว่าชาวธาตุลมไม่เอาจริงๆนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาขยายเพิ่มกันนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนใหม่ๆที่คุณจะเจอความรักครั้งใหม่เนี่ย อืม สองถ้วยขึ้นมาดีจังเลยค่ะ ขึ้นไพ่สองถ้วยนะ สองถ้วยนั่นหมายถึงว่าเขารักคุณนั่นแหละ เขารักแล้วก็ คือคุณเป็นคนสำคัญ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลยนะคะ คนคนนี้ สามดาบค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน หรือคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ ชาวธาตุดินด้วยกัน อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ โทษที ชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร ชาว ราศีมีน ชาวราศีพฤษภ อืม ขอดูสามดาบค่ะ อืม คนคนนี้ก็น่าจะมีอดีตนะคะ เคยเจอกับรักซ้อนนะคะ หรือผิดหวังกับความรักมา เช่นกันนะคะ ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่รักใครก็รักจริงอะ ขึ้นไพ่คิงเหรียญนะคะ เป็นคนที่รักแบบ หนักแน่นแล้วก็มั่นคงกับคุณมากๆ แล้วก็จะมีความรู้สึก คือคุณเป็นคนที่ใช่ แล้วเขาก็จะหลงใหลในความเป็นคุณนะคะ เสพติดคุณหนักมากนะ คนคนนี้ คุณอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของศาสนาได้นะคะ ถ้าเขาเด็กกว่าคุณเขาจะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะแล้วนะคะ ก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าวัยนะคะ หรือบางคนก็เป็นคนที่โตกว่าคุณไปเลยก็ได้นะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ คุณทำให้เขากลับไปรู้สึก ย้อนไปเป็นวัยเด็กอีกครั้งหนึ่ง ก็คือทำให้เขารู้สึกสดใสนะคะ มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไพ่สี่ไม้ค่ะ สี่ไม้นั่นหมายถึงว่าเขารู้สึกอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณค่ะ อยากที่จะลงหลักปักฐาน อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้มีความจริงจังกับคุณมากๆนะ ขอดูนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ คนคนนี้ สี่ถ้วย ขึ้นไพ่ฤาษีนะคะ หนึ่งไม้ค่ะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นกมองว่า พลังงานคนเก่าขึ้นมาแบบชัดมากเลยนะ โอเค เขาจะทำอย่างไรต่อไป ขออ่านในกรณีคนเก่าด้วยนะ คนเก่าเนี่ย ถ้าคุณมีคนเก่าอยากกลับเข้ามาค่ะ อยากกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะคะ กลับเข้ามาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้นะ ในกรณีที่กลับมาแล้วอยากพัฒนานะคะ อยากแก้ไขปรับปรุงก็มี แต่บางคนน่ะกลับมาแล้วไม่โอเค ก็คือคุณตัดเลยนะคะ เนี่ยอยากกลับมาแก้ไข อยากได้รับโอกาสจากคุณ หาวิธีการที่จะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณในรูปแบบที่ ที่ดีกว่าเดิม อยากได้รับโอกาสจากคุณ ยังคิดว่าคุณอาจจะยังรักเขาหรือให้โอกาสเขานั่นเองนะคะ แล้วถ้าเป็นคนใหม่ล่ะ คนใหม่ คนใหม่นะคะ คนใหม่ก็คือ คนใหม่เขาอาจจะเข้าอกเข้าใจคุณก็ได้นะ ว่าคุณเคยเสียใจกับความรักมาน่ะ เขาก็จะพิสูจน์ ความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะรักเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นตัวเขาเองนะที่เคย ที่เคยเสียใจผิดหวังกับความรักมาไม่ใช่น้อยเลย แล้วเขาก็มีประสบการณ์ในเรื่องของความรัก ทำให้เขาอะแสดงออกความรักที่เขามีให้กับชาวธาตุลมได้แบบ เยี่ยมยอดอะค่ะ คือ เขาจะชัดเจนกับคุณ คุณจะมีความสุขมากๆ สิ่งที่เขาจะทำที่นกเห็นนะ ก็คือคุณจะรู้สึก รู้สึกโชคดีจังเลยอะที่เจอคนคนนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวการเดินทางได้นะคะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ ผู้พิพากษานะคะ ทำบัญชีนะคะ หรือเป็นนักกฎหมายก็ได้นะ สิ่งที่เขาจะทำคุณจะรู้สึก คุณจะรู้สึกว้าวกับความรักครั้งนี้ อืม คุณจะมีไฟกับความรักครั้งนี้มากๆ คุณจะแบบว่ากระตือรือร้นที่อยากที่จะมีความรักครั้งนี้อ่ะ นกรู้สึกแบบนั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำให้คุณรู้สึกประทับใจในความรักครั้งนี้ แล้วคุณก็จะได้เห็นสิ่งที่เขาทำก็คือความชัดเจนนะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญกับ อ่า สิบเหรียญนะคะ กับ Justice นะ เขาจะชัดเจนกับคุณ แล้วก็ เขาจะมอบความรักที่คู่ควรกับหัวใจของคุณ อย่างแน่นอนนะคะ เขาจะมอบให้คุณนะ คุณจะมีความสุขมากๆเลย เมื่อคนคนนี้เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คือเขาจะดูแลคุณอย่างดี คุณจะถูกรักนะคะ แล้วก็ คุณจะเป็นที่รักของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะ ทิศทิศทาง แนวโน้มความสัมพันธ์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นค่ะ แปดเหรียญนะคะ ความสม่ำเสมอนะ คนคนนี้ เขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆนะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกัน หรือว่าความรักครั้งนี้อาจจะต้องรอคอยนะคะ รอเวลา คุณไม่ต้องกลัวเลย คนคนนี้เขารักคุณอย่างใจจดใจต่อ ใจจ่อนะคะ แล้วก็รักคุณแบบมากมาย รักแบบ จริงจังและสม่ำเสมอกับคุณ เขารอเวลาที่จะเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะ ขึ้นไพ่ The Chariot คนในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ วิศวกร งานช่างนะคะ การเดินทางหรือเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ เขารักคุณอ่ะ เขารู้ว่าคุณกำลังรอเขาอยู่ แล้วเขาก็จะทำให้ความรักครั้งนี้ สมหวังให้ได้นะคะ คือ เขาตั้งใจกับความรักครั้งนี้มากๆเลย The World นะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาด้านการเดินทางก็ได้นะ ดูสิ คุณจะมีความสุขมากๆเลยอ่ะ ที่มีคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะ แม้ว่าความรักครั้งนี้คุณอาจจะต้องรอนะคะ แต่เป็นการรอที่ โลกทั้งใบเป็นสีชมพูอะ รอแบบมีความสุขแล้วก็มีความหวังนะคะ เนาะ คือคนคนนี้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่ น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะนะคะ ที่คุณและเขาได้เจอกันเนาะ คุณเจอกันด้วยโชคชะตาพรหมลิขิตอย่างแน่นอนนะคะ โอ้โห เพื่อนๆรู้ไหมว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่อะไร โอ้โห นกยังตกใจเลยนะ คือแบบ อ่านไพ่ไปแต่ไม่ได้ดูไงว่าไพ่ใต้สำรับเป็นอะไร ขึ้นไพ่ The Lover นะคะ พลังงานของชาวราศีเมถุนนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณอะ จริงๆนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ ถ้าเป็นคนเก่าคุณก็น่าจะเป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละ ถึงได้หวนคืนกลับมานะคะ ใน ชีวิตของกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่านะ นกบอกเลยว่าคนคนนี้คือความรักที่ เข้ามาได้ ถูกช่วงเวลา ที่สุดแล้วล่ะนะ นั่นหมายถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณและเขาได้เจอกัน เพราะเหมือนกับว่าตัวคุณและเขาเนี่ยเติบโตในเรื่องของความรักแล้วนะคะ สามารถที่จะดูแลความรู้สึกของคนรักได้ดีแล้วนะคะ แล้วความรักครั้งนี้ก็ เหมือนเข้าอกเข้าใจกันนะคะ จะเป็นความรักที่ มีความสุขที่สุดนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่อะ ได้ผ่านประสบการณ์หรือว่ารักเป็นแล้วนะคะ รู้แล้ววิธีการที่จะรักษาความรัก นั่นเป็นเช่นไรอะไรแบบนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมบ้าง พลังงานดีเนาะดีมากเลยอะ คิงถือกทาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Behind Green Trade นะคะ ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญหนึ่งดาบ ถ้าคุณต้องเจอกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจนะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณยึดหลักการรักตัวเองเป็นหลักนะ แล้วคุณจะ ได้รับการ เอ่อ แล้วคุณจะได้รับคำตอบของการตัดสินใจที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง แค่คุณรักตัวเองคำตอบ หรือว่าการที่คุณจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ มันก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ ขึ้นไพ่อ่ะ เด็กถือ ดาบ ควีนถือดาบนะคะ พลังงานชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะ เออ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ต่างคนต่างก็กำลังส่องกันอยู่ก็ได้นะคะ นะ ถ้าคุณเป็นคนเก่าของกันและกัน แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย เหมือนคุณและเขากำลังตามหากันและกันอยู่ แล้วมันก็ถึงเวลาที่คุณจะได้เจอแล้วนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดยังไม่เจอนะคนโสด เป็นช่วงเวลาที่คุณ จะใช้เวลาทั้งหมดของคุณน่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ เหมือนกับว่าสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่าสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเองนะ ถึงเวลาคุณก็จะได้เจอกันเองนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานแนะนำจากไพ่นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกคน ทุกการรับชมรับฟัง แล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆที่อยู่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเองก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ จำเพาะเจาะจงเป็นพลังงานคุณเอง จะไม่ใช่พลังงานรวมนะคะ ก็แน่นอนก็มีความแม่นยำมากขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ชาวธาตุลมทุกท่านนะ สมหวังแล้วก็ ประสบความสำเร็จในความรักกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ